เป็นยังไงคะในอินสตาแกรมดูเหมือน
นั่นไง
เศร้าๆอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่จริงๆแล้วหนูแบบชอบฟังเพลงอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยก็เราก็แบบว่าบางทีคนมาเมนเมนเมนแล้วก็เออเออเออเราแบบมันขี้เกียจนั่งแก้เราก็เลยปล่อยปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนอาจจะหาว่าแบบ hurt เรา hurt หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่นะแบบคือหนูว่าพอช่วงเนี้ยว่างหนูก็เลยแบบนั่งฟังเพลงบ่อยอะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้นมาก่อนถ้าเกิดลองสังเกตบางคำพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบมาจากท่อนหนึ่งของเพลงต่างๆอะไรอย่างงี้มากกว่า
ไม่ใช่เป็น feel เหงาเหงาอะไรอย่างงี้นะไม่ได้เป็นนะ
ไม่ไม่ไม่ก็ยังแบบไปบันเทิงกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปนั่งเล่นอะไรอย่างงี้ปกติค่ะ
เหมือนหลายคนมองว่าแบบอกหักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เสียงสูงไหมปะ <laughs> ไม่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 ค่ะ
ลึก ลึกๆมีนอยๆกับเรื่องความรักไหมถึงไปลงแบบนั้นครับเวลาฟังเพลง มันถึงเป็นอารมณ์
หรือว่าเราไปอินกับเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะเพื่อนเราเหมือนแบบบางทีแบบเพื่อน hurt มาแล้วเหมือนแบบเราไม่มีใครเงี้ยเพื่อนก็จะแบบโทรมาแล้วเฮ้ยบุ๋มเป็นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้เราก็เลยแบบเออเออเออแล้วพอฟังเพลงบางทีแบบโดนอะไรเงี้ยก็โพสต์ให้เพื่อนบ้างอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันหรือแบบไปนั่งอ่านแบบข้อความของแบบที่หกสิงหาอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยอินอินแล้วก็เอากลับมาตั้งบ้างอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้โสดจริง
โสดโสดค่ะ
อย่างแฟนคลับค่อนข้างมาเม้นเหมือนตกใจกันอะไรอย่างเงี้ย
เออหนูหนูตกใจกว่า <laughs> หนูตกใจกว่าแต่แบบพอบางทีแบบคอมเมนต์เมนต์ต่อกันมาบางทีแบบเมนต์กันจริงจังบางทีแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้กำลังใจนะ <laughs> มีมีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไม่มีไปแก้ให้แฟนคลับว่าบอกเออไม่ได้เป็นอะไรนะแค่โพสต์เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนี้กลับไปแก้เลยดีไหม
กลับไปแก้
ๆอย่างบางทีหนุ่มๆไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่ตามเฝ้าทุกงานเลยอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมเออ
แต่คุณพ่อคุณ ก็อาจจะเกี่ยวแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าเหมือนกับมันไม่มีใครเข้ามาเองมากกว่าอะไรอย่างงี้ด้วยอาจจะคิดว่าเหมือนแบบเนี่ยเรามีแฟนแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างงี้ประมาณนี้มั้งคะ
คุมเข้มเลยนะ หรือว่าเราชอบทำหน้าดุๆหรือเปล่า
ก็มีส่วน
เออ
อันนี้ก็ยืนยันว่าโสดแน่นอนไม่ได้อกหัก
โสดโสดค่ะยังโสดอยู่ค่ะ
มีใครแวะเวียนมาขายขนมจีบไหม
แวะเวียนมีบ้างค่ะมีบ้างก็แบบแต่ว่าเหมือนกับว่ามาแล้วก็แบบผ่านไปอะไรเงี้ยแบบไม่ได้มีอะไร
ส่วนใหญ่เป็นคนในหรือนอกวงการ
ก็มีในบ้างนอกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แบบเราเราสเปคสูงไปหรือเปล่าครับ
สเปคสูงไปหรือเปล่าอาจจะหาคนเข้ากับเรายาก ยากหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะเหมือนแบบ เราก็แบบเอาแต่ใจพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบหาใครแบบเอาใจก็คงยากอะไรเงี้ย
สเปคเราเป็นยังไงครับเผื่อแบบมีใครยังฟังฟังอยู่เนี่ย
จริงๆแล้วเหมือนแบบแค่ดูแลเราได้หรือว่าเข้าใจเราอะไรเงี้ยแค่นั้นก็พออะค่ะ
อืม
ต้องผ่านทางผู้ใหญ่ก่อนไหมเอ่ย
อาจจะต้องผ่านทางพ่อกับแม่อันนี้น่าจะยากถ้าเกิดเขาไม่ไม่โอเคนิดนึงก็คงแบบคงไม่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ว่า
แสดงว่าทุกคนที่เข้ามาต้องเอาไปให้แม่กับคุณพ่อสกรีนก่อน
ใช่เขารับรู้หมดอะไรเงี้ย
เอ่อคนนี้ผ่านแล้วถึงจะโอเคคบได้
ใช่ค่ะ
ถ้าคนนี้ไม่คนไหนไม่ผ่านก็ตัดสิทธิ์ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ตัดสินเลย
แต่ว่าแต่ว่า
อย่างหนุ่มๆในวงการล่ะคะมีบ้างไหมเอ่ย
<laughs> มีบ้างนิดหน่อยค่ะมีบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อยนี่คือ
ระดับพระเอกเลยหรือเปล่า
นิดหน่อย เออ บอกไง <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> บอกไงดีอะ
โอเคไม่กินนะเนี่ย
โอเคไหม
โอเคไหมโอเคค่ะ
โอเคครับ